อีกหนึ่งคดีที่จบไปแล้วแต่ว่ามันมีอีกหนึ่งคดีที่จบไปแล้วแต่ว่ามันมีผลสะเทือนตามมาคือคดีแม่ของแตงโมล่าสุดนะฮะแม่ของแตงโมเข้ามาพบอาจารย์ปานเทพที่นี่ก็อธิบายเรื่องราวต่างๆซึ่งพวกเราก็รับฟังจนทั่งแม่แตงโมบอกว่าเขาจะ ยกเลิกการใช้บริการของทนายเดชานะฮะก็แปลว,ว่าเขาบอกมาพักแล้วแต่เราก็เฉยๆอยู่เพราะว่าเราต้องการรู้ว่าเขายกเลิกจริงหรือเปล่าในที่สุดก็เซ็นบอกทนายเดชาว่าเขายกเลิกทนายเดชาก็เซ็นรับมาเรียบร้อยแล้วก็สรุปแล้วว่าปัญหาการจะต้องอุทธรปัญหาโน,น้นปัญหานี่นั้นนะฮะก็ต้องกลายเป็นว่าทางแม่แตงโมงก็ต้องหาทนายใหม่ ก็คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหานะฮะก็ท่านคงเยาจะพอจะเดาออกใช่ไหมว่าใครจะเป็นคนจัดทนายให้นะฮะที่น่าตลกขบขันมากท่านผู้ชมถ้าจำได้ธนาเดชาเขาบอกว่าหลักฐานมีเป็นลังๆแต่ปรากฏว่าพอเซ็นยกเลิกทนายแล้วต้องคือหลักฐานพวกนี้มาให้แม่ตังโมเขาคืนกระดาษมาแค,ปแคา่ปึกแค่เนี้ยท่านผู้ชมปึกแค่เนี้ยจากการนี้บอกว่าหลักฐานมีเป็นลังๆ และนี่คือทนายคลายทุกเดชานะฮะเรื่องต่อไปก็ต้องว่ากันไปว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นต่อไปอีกแต่ที่แน่ๆน,นะฮะผมคิดว่าการที่แม่แตงโมตัดสินใจย,ยกเลิกทนายเดชานั้นก็เป็นพฤติกรรมที่สามารถจะชี้ชัดได้ว่าในภาพของแม่แตงโมแล้วทนายเดชาเป็นคนอย่างไรท่านผู้ชมก็ต้องไปร่วมกันคิดกันเองนะฮะ สวนทนายเดชาตอนนี้ยังเงียบอยู่อาจจะตั้งตัวยังไม่ติดนึกไม่ถึงนะฮะแต่เข้าใจว่าอีกไม่นานก็คงจะออกมาอาราวาสเหมือนเดิมตามปกตินิสัยไอ้พวกผมก็ชินชากับเรื่องพวกนี้ไปแล้วท่านผู้ชมครับอีกหนึ่งคดีที่จบไปแล้วแต่ว่ามันมี ผลสะเทือนตามมาคือคดีแม่ของแตงโมล่าสุดนะฮะแม่ของแตงโมเข้ามาพบอาจารย์ปานเทพที่นี่ก็อธิบายเรื่องราวต่างๆซึ่งพวกเราก็รับฟังจนทั้งแม่แตงโมบอกว่าเขาจะยกเลิกการใช้บริการของทนายเดชานะฮะ ก็ปรากฏว่าเขาบอกมาพักแล้วแต่เราก็เฉยๆอยู่เพราะว่าเราต้องการรู้ว่าเขายกเลิกจริงหรือเปล่าในที่สุดเ็าเซ็นบอกทนายเดชาว่าเขายกเลิกทนายเดชาก็เซ็นรับมาเรียบร้อยแล้วก็สรุปแล้วว่าปัญหาการจะต้องอุทธรปัญหาโน่นปัญหานี่นั้นนะฮะก็ต้องกลายเป็นว่าทางแม่แตงโมก็ต้องหาทนายใหม่ก็คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหานะฮะ ก็ท่านคงเยาจะพอจะเดาออกใช่ไหมว่าใครจะเป็นคนจัดทนายให้นะที่น่าตลกขบขันมากท่านผู้ชมถ้าจำได้ธนาเดชาเขาบอกว่าหลักฐานมัามีเป็นลังๆแต่ปรากฏว่าพอเซ็นยกเลิกทนายแล้วต้องคือหลักฐานพวกนี้มาให้แม่ตังโมเขาคืนกระดาษแค่ปึกแค่นี้ท่านผู้ชมปึกแค่นี้จากการเี้บอกว่าหลักฐานมีเป็นลังๆนะและนี่คือทนายคลายทุกข์ เดชานะฮะเรื่องต่อไปก็ต้องว่ากันไปว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นต่อไปอีกแต่ที่แน่ๆนะฮะผมคิดว่าการที่แม่แตงโมตัดสินใจย,ยกเลิกทนายเดชานั้นก็เป็นพฤติกรรมที่สามารถจะชี้ชัดได้ว่าในภาพของแม่แตงโมแล้วทนายเดชาเป็นคนอย่างไรท่านผู้ชมก็ต้องไปร่วมกันคิดกันเองนะฮะส่วนทนายเดชาตอนนี้ยังเงียบอยู่ อาจจะตั้งตัวยังไม่ติดนึกไม่ถึงนะฮะแต่เข้าใจว่าอีกไม่นานก็คงจะออกมาอารวาสเหมือนเดิมตามปกตินิสัยไอ้พวกผมก็ชินชากับเรื่องพวกนี้ไปแล้ว